สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยสูงเกินมาตรฐานนะคะ ด้วยความห่วงใยน้องๆนักเรียนนะคะ รองศาสตราจารย์ดรวิริศักดิ์หาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม จึงได้ประกาศปิดการเรียนการสอนของโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.คลองสาม เป็นกรณีพิเศษค่ะ วันนี้ต้นน้ำจะพาไปดูการเตรียมความพร้อม การดูแลป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ของคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนสัปดาห์หน้า ตามต้นน้ำมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูค่ะค่ะ วันนี้อยากจะมาสอบถามว่าเออทางโรงเรียนเนี่ยมีความพร้อมอย่างไรในการที่จะดูแลป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะในห้องเรียน
ค่ะ ทางโรงเรียนเรานะคะก็จะมีการ ป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ก็ทางโรงเรียนเราจะมีการอบโอโซน
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะอบให้ฝุ่นละอองในห้องจะสลายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋ออาจารย์ช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะช่วยบอกได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไงคะ
อ๋อเครื่องอบโอโซนเครื่องนี้ก็คือจะอบโอโซนในห้องเพื่อกำจัดฝุ่นละอองต่างๆที่จะอยู่ในบริเวณห้องที่เราจะใช้งานก็คือ
ค่ะ
จะไม่ให้เด็กๆเข้ามาหรือว่าคนภายนอกเข้ามาในห้องเราจะอบโอโซนประมาณสองชั่วโมงเขาจะตั้งค่าเวลาไว้
ระหว่างปิดการเรียนการสอนไปเนี่ย อบทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอบทุกวันเลย
อืมทางโรงเรียนมีความพร้อมมากเลยนะคะนักเรียนสามารถมาโรงเรียนได้แล้วนะคะในสัปดาห์หน้านะคะใช่ไหมคะคุณครูใช่ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาส่องอีกชั้นหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ แหมวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะพอดีว่าฝุ่นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเยอะมากทำให้นักเรียนต้องปิดเทอมไปใช่ไหมคะ
เรื่องฝุ่นเนี่ยในสัปดาห์หน้าเด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าท่านนายกของเราเนี่ยนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้มากเลยนะคะอย่างแรกเลยนะคะในแต่ละห้องเรียนของเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีเครื่องนี้เลยค่ะเป็นเครื่องเครื่องดักฝุ่นเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศในห้องเรียนให้บริสุทธิ์นอกจากเครื่องนี้แล้วนะคะท่านนายกนี่อีกค่ะยังไม่พอนะคะนี่เลย
ค่ะ ยังไม่พออีกเหรอคะ
เครื่องอบโอโซนเครื่องนี้เลยนะคะ
อ๋อ อืม พาชมหน่อยได้ไหมคะอาจารย์คะ
นี่นี่ค่ะเครื่องอบโอโซนนี้นะคะทางท่านนายกนะคะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญอีกแล้วนะคะสำหรับเด็กโดยเฉพาะในเด็กเล็กของเราเนี่ยนะคะอ่ะอันนี้นะคะโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะก็จะได้มีการอบโอโซนอย่างน้อย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ทุกอาทิตย์นะคะทุกห้องเลยนะคะ
ทุกอาทิตย์
อื
เครื่องนี้ก็จะมีประจำทุกห้องเลยนะคะมีเครื่องนี้เสร็จก็จะมีเครื่องนี้เครื่อง
มค่ะ อืม
เครื่องเล็ก
เล็กต่ออีกค่ะโอ้เรียกว่าคูณสามเลยปลอดภัยแน่นอน
เครื่องฟอกอากาศเหมือนกัน
อื
นะคะในเรื่องของ
ม
ฝุ่นหรือก็รวมถึงเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยนะคะมีเครื่องนี้นะคะแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนะคะต่างๆเนี่ยนอกจากการ มีเครื่องมือแล้วนะคะคุณครูก็จะมีการ cleaning day ทุกวันเลยนะคะ
อ๋อ
มีการใช้น้ำยาเดตตอลฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะการทำความสะอาดเช็ดปัดฝุ่นเรียกได้ว่าผู้ปกครองหายห่วงได้เลยค่ะเมื่อมาที่โรงเรียนนี้นะคะ
ค่ะ แน่นอน เดี๋ยวต้นน้ำจะพาไปดูค่ะ อีกสถานที่หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.คลองสามค่ะ ว่าเป็นไงบ้างมาค่ะ ค่ะ ค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
รอบศูนย์เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะอยากจะมาสอบถามว่าช่วงเนี้ย
ค่ะ
ฝุ่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะมาก
ทำให้โรงเรียนเนี่ยปิดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อยากจะรู้ว่าแบบมีการเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะดูแลฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เด็กนักเรียนจะมาอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ที่ได้สั่งหยุดนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะคะ ค่ะ คุณครูก็มีมาตรการนะคะ ในการทำความสะอาดนะคะรอบศูนย์เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องเรียนภายนอกนะคะ อาของเล่นต่างๆนะคะแล้วก็
อืมเครื่องเล่น
ทุกห้องเลยค่ะ ของข้าวของเครื่องใช้นะคะที่
อืมพาไปชมหน่อยได้ไหมคะอยากจะรู้ว่าภายในห้องเรียนเนี่ยดูแลแบบไหน
ได้ ได้
ได้ค่ะเชิญค่ะอ๋อ
ค่ะภายในห้องเรียนก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะที่ได้รับ
อ๋อ
สนับสนุนจากท่านรองศาสตราจารย์ดรวิศักดิ์ หัดดานะคะ นายก
อืมค่ะ
ของเรานะคะ ในการที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีอากาศที่สะอาดแล้วก็ปลอดฝุ่นนะคะ
ค่ะ
และครูก็จะมีการทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ภายในห้องเรียนตลอดนะคะ
อืม
ทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ
เครื่องเนี้ยเปิดเอ่อเปิดตลอดทั้งวันใช่ไหมคะถ้า
เปิดใช่ค่ะถ้า
นักเรียนมา
ใช่ค่ะเปิดตลอดทั้งวันใช่
อ๋อค่ะแล้วห้องอื่นนะคะมี
ค่ะมีมีติดทุกห้องค่ะ
อ๋อมีติดทุกห้องใช่ไหมคะเห็นว่ายังมีเครื่องใหญ่อยู่ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ ค่ะมีเครื่องใหญ่ค่ะเราจะไว้ในห้องสื่อแล้วก็ห้องประชุม
อ๋อค่ะ ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นไงค่ะอันนี้ก็จะเปิดตลอดอันนี้ก็คือห้องสื่อ
ได้ ใช่ค่ะห้อง
สื่อการเรียนถูกไหมคะ
ใช่สื่อการเรียนการสอน
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ช่วยฝากอะไรถึงเด็กๆที่จะมาเรียนในอาทิตย์หน้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็สำหรับเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสวมแมสมาโรงเรียนด้วยนะคะ เหมือนคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้อากาศของเราก็ยังมีฝุ่นอยู่นะนะคะ แต่คุณครูก็ให้ความดูแลเด็กๆนะคะ มีเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ทำความสะอาดตลอดทั้งวันนะคะค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองสามารถเชื่อใจคุณครูได้เลยนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางศูนย์เคลียร์ทำความสะอาดหมดแล้วเรียบร้อยนะคะอาทิตย์หน้าสามารถมาเรียนได้แล้วนะคะเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาเรียนได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะนอกจากโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.คลองสามนะคะเตรียมการที่จะดูแลน้องๆแล้วเนี่ยทางผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องช่วยดูแลน้องๆด้วยนะคะโดยการให้น้องเนี่ยสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลยนะคะพอถึงกลับบ้านแล้วก็ต้องรีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายถ้าน้องๆไม่สบายเนี่ยต้องรีบพาไปหาหมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ต้นน้ำต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ